ท่วมหัวเลยอะ
ทุกคน เนื่องจากคุณแม่กำลังจะถ่ายงานนะคะ แล้วคราวนี้แบบอยากเปลี่ยนฉากใหม่ ซึ่งแบบกำลังหา accessory นะคะ หาพร๊อพ คุณพ่อมา หาหญ้าดอกลิเกข้างทางเขาเรียกดอกอะไรไม่รู้นะทุกคน ถ้ารู้คอมเมนต์กันมาหน่อยค่ะเออค่ะเออนั่นแหละสูงประมาณนั้นนั่นแหละอันยาวสุดเลยอะ
พอไหม
ถ้าใบไหนตั้งๆอะไม่ต้องตัด เดี๋ยวนั้นมันเล็มเอาเดี๋ยว
เข้าไปไงเนี่ย
เอามือเอ็นเอามือโน้มลงมาเอาดิอย่าไปลงไปอย่ามัน
ดูดอกมันหล่น
ระวัง snake นะ เออนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละอย่างนั้นแหละ อย่าสลัดดิเดี๋ยวดอกมันหล่นคุณพ่อ เออมันมีเยอะอยู่แต่ฝนมันเพิ่งตกไปก่อนหน้าเนี้ย นางกำลังแต่งตัวอยู่แล้วฝนมันตกเออก็เลยแบบ รู้งี้มาเอาก่อนฝนตกก็ดีละทุกคน เนี่ยขวามือคุณพ่อเนี่ยก็เป็นพวงดีน่ะ
เนี่ยเหรอ
เออนี่นี่นี่
มันเลยไม่ถูก
มา ถ้าเขาถามว่าไปทำอะไรบอกเอาไปให้วัวกินเด้อ
ให้เมียกิน
<laughs> เอาไปให้ลูกกิน
อะไรมันกัดวะคันนี่
ไม่ใช่งูเหรอ
ไม่เห็นมีอะไรเลย
ไอ้ไม้มันทิ่มหรือเปล่าน่ะตรงขาสั้นน่ะ <laughs> ดูขาดิทุกคน ขาอย่างกับไอ้เนี่ยเขียดตะปาดที่แบบเป็นก้ามๆอ่ะ
ปาก
<laughs> อุ้ยลืมไปลืมไปใช้เขาอยู่ เดี๋ยวเขาไม่เอาให้แล้วโอ้โห หมดสิทธิ์เลยเนี่ย
ก็ทำเดี๋ยวมันดูไม่สวย
เออเดี๋ยวไปจัดช่อเองอย่าไปตัดเองตอนนี้คือแบบเอาตัดมาลวกๆแล้วรีบขึ้นมาแค่นั้นแหละ ฟ้าหลังฝน ย่อมสวยงามเสมอ เอาที่เป็นพวงๆเด้อคุณพ่อเด้อ
นี่
เอาอีกเอาอีกเท่านึงของนั้นน่ะแล้วก็มาแล้วก็ขึ้นมา ตรงนี้โอเอาไม่ได้เหรอเนี่ยทำไมต้องไปลงไกลล่ะ เนี่ยแค่เนี้ย แล้วจะเอาไปยังไงอ่ะ ไอ้นั่นแหละ ตัดมาไม่ใช่ <laughs> เออเออเอามาเอามานะก็ใช้ได้ ว่าแล้วดูเหมือนไม่ใช่ต้นมัน โอ้นั้นก็ใช้ได้นะน่ะ เพราะว่าอันนี้เอาไปรอเอาได้แค่ฉากเดียวแล้วต้นอันนั้นอ่ะเสียดายโออะ เออเออเอามามามาสวยสวย เออไอ้นั่นน่ะพุ่มข้างหน้าโอก็สวยน่ะ พอแล้วอันเนี้ยต้น <laughs> เดี๋ยวเขาหาว่าเอาหญ้าคอมมิวนิสต์มาให้ ถ่ายให้เขา เออนั่นน่ะข้างหน้าโอเป็นพวงๆเนี่ยเอามาเลย ตัด นั่นน่ะเออข้างหน้านั่นน่ะตอนหน้านั่นแหละเออรับหลังเหรอ
ชอบลักหลับอย่างเดียว
เออ เวลาเห็นคนมาโอก็ทำท่ากินนะ
กินเลย
กินอันเนี้ย เขาจะได้รู้ว่าไปกิน
พอแล้วตัว
พอแล้วปะ
เออนะ
จะเอาไปยังไงอ่ะ
ตัวถือไปดิ
บ้าเหรอ
ตัวถือไปยังไงเปิดกระจกไป
เอาไปไงคุณพ่อ